สวัสดีค่ะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 28 มกราคมนะคะ 2566 ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะ รถไถนะคะ มือสองนะคะ สภาพนางฟ้าเกรด A นะคะ เป็นคูโบต้านะคะ L4018SP ค่ะ ลูกค้า รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ รถสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะคะ ค่ะยางล้อหน้านะคะ เหลือเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้าสภาพนางฟ้าค่ะ สวยนะคะ เป็นคูโบต้านะคะ L4018SP ค่ะ ตัว Special นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ สีคันหน้านะคะ ไม่มีถลอกนะคะน็อตยังสวยๆอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นคันหน้านะคะ ยกได้ปกติค่ะ ค่ะ อีกข้างนะคะ ล้อนะคะไม่มีตำหนิเลยนะคะ ลูกค้าล้อหน้าล้อหลังนะคะ สวยทั้ง4เส้นค่ะ ใกล้ๆนะคะ ท่อแป๊บนะคะ สวยค่ะ ยังไม่เป็นสนิมนะคะ รถคันนี้ปี 64 นะคะ ลูกค้ารองรับน้ำมัน B20 ค่ะ เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะคะ 559 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าน้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารนะคะ ลูกค้าห้องโดยสารนะคะ ยังไม่เป็นสนิมเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยค่ะ ค่ะหลังคานะคะ ไม่แตกไม่รั่วนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ ค่ะรถคันนี้นะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ พร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์3ชิ้นนะคะ จะอยู่ 485,000 บาทนะคะ 485,000 บาทค่ะ ได้อุปกรณ์ดันหน้านะคะ ผานพวนและโรตารี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นช่วงหลังนะคะ สวยค่ะ เดิมๆนะคะ ลูกค้าเดิมทุกจุดนะคะ สีเดิมค่ะ ระบบไฟนะคะติดทุกดวงค่ะ ค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจก็โทรสอบถามมาได้นะคะ 0644576273 ค่ะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียมนะคะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ร้านติดถนน24ค่ะ หาไม่ยากนะคะ ลูกค้า รถสวยๆค่ะ รถดีนะคะ มีคุณภาพมีให้เลือกได้หลายคันเลยนะคะ ลูกค้า ตอนนี้นะคะ รถเต็มร้านเลยค่ะ สนใจก็โทรสอบถามมาได้ค่ะ หรือไม่ก็มาดูรถก่อนได้ค่ะ มีให้เลือกให้ชมนะคะ ได้หลายคัน ราคานะคะก็สามารถต่อรองได้คุยกันได้ค่ะ มาคุยกันที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Special ค่ะ ปี 2564 นะคะ ผลิตปี 2564 ค่ะ พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ เป็นดันดินหน้าผานพรวนและโรตารี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 485,000 บาทนะคะ ลูกค้า 485,000 บาทค่ะ ได้ไปก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ลูกค้า มือหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ สภาพโดยรวมนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ รถสภาพนางฟ้านะคะ พร้อมใช้งาน ค่ะ สนใจก็โทรมานะคะ เบอร์ 0644576273 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ